ครับ สวัสดีครับเพื่อนที่รักนักถ่ายทำทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ วันนี้ CTV Thailand นะครับ มีความภูมิใจจะนำเสนออุปกรณ์ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อยึดติด ภายนอก ตัวรถนะครับตัวถังรถจนถึงกระจกจนถึงหลังคารถนะครับเพื่อยึดกล้องอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับในการบันทึกภาพในขณะที่รถวิ่งนะครับอุปกรณ์กล้องนี้นะครับสามารถจับกล้องได้ตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึงตัวใหญ่ๆได้นะครับเพื่อถ่ายทำสารคดีถ่ายทำหนังถ่ายทำละครถ่ายทำทิวทัศน์และถ่ายทำต่างๆอื่นๆตามที่ตากล้องต้องการนะครับอุปกรณ์ของเรา เป็นอิสระแยกชิ้นส่วนจากกันนะครับแต่เมื่อสามตัวรวมกันนะครับก็สามารถรับน้ำหนักได้เป็นร้อยๆกิโลนะครับเรามาดูวิธีการ จับยึดตัวถังรถในรูปแบบต่างๆของ CTV Thailand ที่ได้ยึดตัวถังตั้งแต่รถเก๋งรถตู้รถกระบะว่าเรายึดติด แล้วมีความแน่นหนาถาวรอย่างไรนะครับแล้วก็การถ่ายทำจะ สวยงามอย่างไรก็ติดตามชม การติดตั้งแล้วก็ติดตามภาพที่เราถ่ายทำมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ครับอุปกรณ์ที่จะยึดกล้องนะครับเรามีสองรูปแบบแต่ รูปแบบแรกก็คือมากับอุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมารูปแบบที่สองก็คือต้องซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นของแมนฟโต้ของ เบลโลนะครับซึ่งต้องซื้อเองนะครับแต่ก็ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่หนึ่งที่สองนะครับรูปแบบแรกนี้ก็จะจับได้กล้องหนักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับห้ากิโลสิบกิโลนะครับ รูปแบบนี้ก็คือสามารถเลื่อนกล้องได้นะครับสามารถเลื่อน หมุนได้นะครับส่วนรูปแบบที่สองก็คือรูปแบบที่เป็นแบบสำเร็จรูปซึ่งจะเป็นของไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นของแมนฟโต้ไม่ว่าจะเป็นของ เบลโลหรือของยี่ห้ออื่นๆทั่วโลกนะครับก็เอามาใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็เลื่อนได้นะครับหมุนได้นะครับก็คือเราเรานำมาใช้อยู่ได้ดัดแปลง เพียงแต่ท่านซื้ออุปกรณ์เสริมมาก็ใช้ได้เลยนะครับ ครับเพื่อนที่รักนักถ่ายทำครับขณะนี้นะครับเราได้ติดตั้งกล้องแล้วก็ติดตั้งมอนิเตอร์จนถึงอุปกรณ์รีโมทคอนโทรลนะครับเราจะถ่ายทำจากข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับ แสงนะครับจาก ภายในนะครับโดยที่เราปรับกล้องนะครับจากภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับแสงสว่างมืดค่ำยังไงก็อยู่ที่ตัว control นี้นะครับแล้วก็ จนถึงการควบคุม control รีโมทคอนโทรลในการซูมหรือในการ record ก็จาก ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ สักครู่เราจะพาท่าน ชมบรรยากาศในการถ่ายทำแล้วก็ บันทึกเทปของแท้ของจริงให้ท่านได้ชมเป็นตัวอย่างในการติดตั้งกล้องภายนอกนะครับ